สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตำหมักหุ่ง
วันนี้เจนวดเจนวดเด้อพ่อแม่พี่น้องเออมื้อนี้คุยคุยเลยเออ
อ่า <coughs> สบายดีมันนี่นะสิมากินตำบักหุ่งมันนี่นะ
กำลังยำ
มาซุ่มกันจ้ะ
อืม
กำลังย่ำอยู่บักหุ่งก็ขอเขาเจ้ามาดอก
บักหลายคนเนี่ยมื้อนี้
<laughs> ขอ
บักหุ่งก็
มา มีแม่น้องอ้ำแล้วก็แม่น้องลี่แล้วก็เจนวดน้องเจมส์
อัน
<laughs>
ยกเว้นผู้นางอยู่บ่บอก
ขอเขาเจ้ามาดอกอันนี้ก็ได้
ผู้สิฮู้อยู่ดอก
บักหุ่งก็ได้
ขูดอ้าวมันบ่งามพ่อพี่น้อง
เนี่ยนี่ก็งามแต่ละ
ในยำเอา
ทั้งเมือง
บ่แซ่บ
เส้นมันจังน้อยจังแข็งกินก็แซ่บ
นอกเมืองหน้า มื้อนี้นะสิกินข้าวกับตำบักหุ่งได้มื้อนี้มาเด้อมากินนำกัน ผู้ตำนี่กะมือกับบ่ได้ล้างปานใดแน่
โอ้ยคันบ่ล้างบ่ให้กินเด้อ
โอ้เจหนวดแล้วก็ทะลุไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นคนมักม่วน
อ้าว
เฮฮา
ไปเอากระเทียมน้ำผักกี้ไป
ผู้ซ้อนี่มือบ่ล่างแล้วบ่ได้ล่างได้
ไป
เออ มือกับบันล่างบ่ได้
ผู้เจ้ากับหมู
กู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 
หากะไปหลอกกาบมันนะ
คุยมันเลย ปอกเปลือก
เออปอกเปลือกลอกกาบปอกเปลือกมา
อืม
ก็เลยไม่ให้แม่น้องอ้ำเป็นคนอันนะ
ลอกกาบได้ภาษาลาวเขาก็
ฮะ
ยำ
ภาษาลาวเขาก็ลอกกาบเลยเนาะ
แม่นจะมา จังแหละบ่เคย
ทั้งลอกกาบทั้งปอกเปลือก
เอ้าผลทิมกับมาบาดนี้
อืม
สงส
ไปไปเอารถมา
อันนี้แม่แม่น้องลี่นั่งพังนี่แม่น้องลี่
ใส่ส่งขาสั่นได้มานี่ขอโทษขออภัยน้ำละลายเด้อ
นี่แม่น้องลี่ บอกเป็นหยังขาขาวอยู่พ่อแม่พี่น้อง
ดำแล้วพากันแล้วดำหายดำหน้าเนาะ
หาก็ได้สิบกว่ามื้อหนึ่ง
แน่นี่แหละบ้านเฮาเนาะ
หาเอฟ สอง เอฟซี มากกับฝากติดตามเนี่ยเด้อเกิดกับคนละซีเด้อพี่น้อง
อ่ะมัน
เกิดมากับคนละสีบ่
ใหญ่กับแม่นางลงสม
เกิดกับคนละซี
เกิดไป เกิดคนละที่กับบอก
โอ้ยเป็นตาดีดนเนาะ
อืม
อีร้อยร้อยร้อย
เขาเอิ้นว่าอิหยังแฟชั่นแฟชั่นยุคใหม่บ่
ไปใช้นะมา
อีหยังเป็นภาษา
เขาจะจงมาและสีเหลืองนะ
<laughs> โอ
โอ้ยมันมันมันสิถึงอาหาร
อย่า
้
อย่าย่อแห้งอย่าย่อแห้งอย่า
ไปใกล้น้องเด้อ
นี่เด้ตัวนี้ก็สีดำพี่น้องเอ้ยคนละกิ่ง
ย่อแห้ง มันก็เกือบคนละกิ่งบ่ไปย่อใกล้ๆอาหารแน่
กระยกสีชุ่มๆเนี่ยแหละนี่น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 ะ
โอ้ละโชว์ละโชว์ละ
โอ้ยแนวนั้นยังเอาให้
เจอคนละสีแต่
มันก็ยังงามอยู่
เบิ่ง ง่าเอ้ยผ่านยามตำบักหุ่งโอ้ย
ยังงามอยู่
เออ
มันจังเท่
แต่อ้าง
หาเงิน
พ่อแม่พี่
เกิบ
นั่น
น้อง
อ้างสิช่าง
ทั้งเมืองนอกเมืองนา
มันจังเท่
พนัก
โอ้ยเพิ่นให้เบิ
เขาเจ้าแนม่เบิ่งก็อัน
ง คืออุปกรณ์เพิ่นเดินทางเพิ่นว่ามากินตำบัก
อืม
ใส่บ้าโถเราเจ๊นี่คืองามแท้ใส่เกิบคนละสี
หุ่ง อืม
มันในหนวดนะสมมุติชื่อว่าเจ๊หนวดทางบ่มีเงินเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่หนวดซื่อๆ
เออฮะ
โอ้ยมันสิเบิดก่อนตำเลยเนาะ
มาหุ่งหน่วยเดียวจะคนนี่หาคนพุ่นนะ
กินหลายคนมันจังแซ่บ
มันจังแซ่บมันจังแซ่บ ซีมหน่อยมันแซ่บใครก็ซีมหลาย
มันสิไปเอาอันอายุจุย ผักเกษตร
อืมๆกูบ่ยอม
ตลาด
กำ
อย่าปากอย่าปากอย่าปากหึ
บ่มีของที่ว่ามา
นักได้เพิ่นกินข้าวอิ่มมาแล้วบ
มันกลายเลยต่ลาดหน่อยก็ได้
ช่องคันนี่นะ
บ่
คัดเดียวแหละรถ
บ่ทันทันตลาดกับพี่น้องเอ้
เขาบอกบอกกูตะกี้
อ่า
ยอยากได้
มาเด้อ
ยังมันไก่ไง
ข้าวปุ้นก็ได้
มาเด้อ
โอ้ย
ได้ข้าวปุ้นก็บ่ทันเขาเจ้าตลาดก็กล้าไปบางไดนี่
ก็มันก็ลกเลย
อืม
ข้าวปุ้น
มันอยู่ไกลทางของพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่หน้า
กินกะป้าเนาะ
ตลาดเข้ากับบ่แว
มักทั่วเพิ่นก็ชุดยอดทางบ่มีหมากพี่น้องเอ้ย
สิไปอีหลีแหละ
ไป
จะใช้
แล้วก็เสียม
ซอยให้มันจังเส้นหน่อย
ตอนนี้ตอนยำโอ้เจหนวดกับบ่ทันได้ตามกระแสบก่อนละพอ
เวลาตำมันก็แซ่บ
มันจะเนี่ยแซ่บๆอื้อหือจนมันจะคาคอ
อืม ค่อยขาคอ
มาแม่ทิม
แขวกับ
ตาย
ทิม
บ่จักมีเป็นได
โอ
สงสัยไป้เติมแขวใหม่แล้วคะเนี่ย
ย มามามา
แขวก็ไปทอนว่านซื่นนี่หาเงินสิทอนแขวก็บ่เนี่ย
อืม
ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยไปคอหมอเขาอีก
เขาเจ้าบ่ต้องทอนดอกป้านั่นน่ะแหละ
อืม
ต้องไปคอหมออีก
เดี๋ยวมันก็หล่นเอง
เดี๋ยวเอาแขวมาแง่มาใส่เฮ้ยคือแขวหมูนะมาใส่มาใส่เจหนวด
นุ่นนี่เบิ่ง
อืมอ่าตัวมันเป็นแง่มแล้วก็แม่
อืม ไปลูกไป
เพียง
นอนลงอ่ะ
ไปแล้วพอืมมาใส่มะเขือเอิก
นี่เด้อนี่
กำลังลงมือพ่อแม่พี่น้อง
มะพริกกระเทียมปลาทุก
กระเทียมมักพริกจักสิเผ็ดหรือบ่เผ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย
เออมื้อนี้เจ้หนวดเป็นคนลงมือเองมื้อนี้
อ้าวขอสิล้างมือ
แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะ
อันนี้ก็ฮักฮักกันย่ำแล้ว
จะใส่เกลือนำหากบ่มีน้ำปลา
โอ้ยบ่ต้องใส่
ต้องกินเกลือ
ใส่เกลือเอา
น้ำปลาหรอกกินเกลืออ่ะ
ชุมชนนบดบ่ได้กินน้ำปลา
แม่น
ซุ่มน้ำบด
กินเกลือ
กินเกลือ
กินเกลือกับแซ่บแหละ
เกลือธรรมชาติ
อืม นี่เด้นี่
กินแบบบ้านนอกบ้านนอก
ถ่ายอยู่บ่
อันนี้มะเขือ
เอาตามตามตาม
นี่เด้นี่
เกลือคน โอ้ยตำโทษ
อันนี้มะเขือคนพ่อแม่พี่น้องมันออกไปเปรี้ยวหวานๆสมๆนะ
นี่เด้นี่มันออกสิเปรี้ยวๆแล้วมัน
อ
มันเพชรที่แหืละบักพริกเจหนวดกันดิโอ้
มอันนั้นเพ เป็นคนตลก
อืม
อ่ะตามตามเจตาม
ไปทางใดก็เฮฮาอยู่ในหะ
หากจากเปลี่ยนนั่นนะ แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
กินกับ
ปลาตัวฮอดบ่แน่นสุมเจ้าเอ้ยนี่นี่
นี่วางมันแน่น
เอาวางกันแหละเนียนก็
ผูกวางมัน
นวมอยู่อุบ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 อยู่
ตามนี่ดอกเอาละเอาละเออ
อ่าลงมือลงมือโอ้เจ๊ตามคือ
สากกะโคตรโคตรพี่น้องเอ้ยพนักข้างนึง สากกันนะ คอยว่าตำก็บ่เคยมาตำ
อันนี้น้องน้องทิมกับน้องจิมแล้วก็แม่เท้าใหญ่อยู่
กงให้คงน่งอยู่สากกันนะ
เอาหยิบตามตามเจหนวดด้วยนะทะลุทีนะ
หลายคนอยู่มันนี้ขึ้นมา
สากกะกงคงน่งอยู่ไม่ยุ่งได้พี่น้องเอ้ยมีลำเดียวนี่ได้
หลิน อืม
เอาหยิบตามตาม ไม่ได้กินง่ายดอกพ่อแม่พี่เดียวเอ้ยเพิ่นน้ำโซ่สากอยู่เจหนวดกันเลยโอ้ย
มันก็สิมักสากขนาด
บัดปัดชิ้นใหญ่ๆไปคึกๆแน่
โอ้ยตายแหละ
สากก็งามก็ดอก
บริษัทได้เห็นบ่ซื้อเด้คือบ่ว่าสะก็คือ
มะเขือเอิก
แจ็คแมนเอามาแต่ทางไหน
กระดอ
ลำเดียวสาก
ทางมันใหญ่ได้ไปจังตามขักเนาะ
สากไม่ยุ่งเฮ้ย
อืม
สากมายุ่ง
น่ะมันเหี่ยเบิดแล้วเบิ่งดูน่ะ
อ๋อสากมายุ่งอีหลีได้แม่นความเพิ่นว่านะเฮาผู้ตามคู่มือกันยังบ่ฮู้ได้
สากไม่ยุ่ง
<laughs> บ่ไม่หยัง
สากมายุ่งยังว่า ลำก็ลำเดียวครึ่งหนึ่ง
ไอ้ตามตาม
คืออีก
อ้าวเขาติดตามมาบอกจะพูดสุด
อ่ะตาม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 
เออนั่นแหละยัง จับในโคกนะมันสิปีน
สาธุ
ปลาจ้ะ
ก็ตาแซ่บอยู่ดอกเจหนวด
กำลังลงมือปรุงพ่อแม่พี่น้อง
นี่นี่นี่อยู่บ่วงนี่นะ
ไม่ใช่
จองนี่บอกยังสลับพี่บอกตะลิว
จองอันนั้นน่ะจองจอง
อ่ะอ่ะปรุง คือสิแซ่บหลายอยู่ดอก
เออสะอาดคักเว้ย
บ่แม่นอันนี้มันเป็นฝุ่น
หมดหมด
มันมีหมดขึ้นบ่
อืม เอาลงเอาลงเอาลง
นี่เด้อในน้ำตาล
อืม
พอเนาะ
ประมาณนั้นใช่แหละ
อีกอีก พอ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 เออ
เออ ออกนัวๆมันหวานๆเปรี้ยวๆจังหน่อย
อันนี้กระเปรี้ยวคือกันมะเขือเอิกนี่บ่ต้องใส่มะนาวก็ได้
อันนี้เป็นนัวนี่เบิ่ง
ใส่ ใส่แทนมะเขือ
เออ
จะเป็น
เอ้
มะเขือ
นัวนี่
ยใส่ใส่
เอิก
กินละยาไว้พอแล้ว
มะเขือใส่แทนอัน
เขือเอิกมะเขือเอิกอันนี้แทน
มะนาว
บ่มีบักนาวดอก
มะนาวก็ได้
โอ้ย
แซ่บกว่ามะนาวอีกแล้วนี่
มะเขือคน
ชนบท
นี่นั้นเอาบ่วงตักกิน
นี่บวงเด้บวงนั่นนะเออเอาใส่จองเลย
บางได้นี่ฮะก็ใส่อันน้ำตาลไปแล้วแล้วเป็นนัว
อ้าวใส่แป้งนัว
พอแล้วอีร้อยจะ
บัดนี้
เอาลงอีกเอาลงอีก
กินอีกเด้อลูกเด้อ
ลงอีกบ่
ลงอีกลงอีกช้อนหนึ่ง
เป็นนัวบัดนี้ เจ๊เราเป็นคน
เออ โอ้
พอ
ปรุง
เอาบัวลงอีก
ยเอาใส่ไปยัง
ใส่ลายแห้งนัว
เอา
บ่
ลายได้เป็นนัว
ปลาแดก
มันบ่พอจังว่ากันใหม่
ปลาแดกลง เฮ้ย เจนวัด
ขาดปลาแดกบ่
อันนี้นะปลาแดก
เขย่าเนี่ยมั้งเขย่าเขย่าเจ๊
เขย่าก่อนกิน
เขย่าเออ
เอออย่าขยาวแห้งนะเด้อ
จวกมาใส่หน่อย
เดี๋ยวมันจิทะลุจอ
อ่าอ่า
แม่งยัง
อ้าว
พ่อโอ
โอ
พ่อบ่
้
้
โถอ่ะเบิ่งดูหันแม่น้องเจมส์ใส่เบิ่งดูหันเป็นตาแซ่บ
แสบหลายแสบหลายอ้าว เพิ่นเพิ่นปรุงแล้วพ่อพี่น้อง
ซิมมึงดูซิมดูเบิ่ง
ผลปรุงนี่ยังบ่ได้เอาลงอ่ะ
ปรุงแล้ว
อืมเข้มเข้มเข้ม
ตอนมันลงบัดนี้
เข้มเข้มแล้วบ่ทันได้ใส่เกลืออู้
เข้ม
เข้มใส่น้ำตาลอีกใส่เป็นนัวอีกเข้มเข้มนะ
อ่ะอ่ะใส่เจนวด
เอาน้ำตาลมาเฮ้ยน้ำตาลมา
มันสิหวานโพด
ใส่เป็นนัวนี่
บ่มันบ่หวานแล้วมันเข้มนี่นะซิมมันก็มันมันสิเบาเอานี่นะ
แม่ครัวกันหลายคนเนี่ยพ่อพี่น้อง เออ
ว่าได้ใส่เกลือที่เข้ม
เอาอันนี้กับพ่อแล้ว
อืม
เออเอาใส่ใส่
ของเราใส่เกลือ
ไปนัวใส่พ่อพ่อ
มันออกเข้มๆจักหน่อยเพิ่นว่า
เป็น
เออ
ก็
นัวอีก
เออเออเออเอานัวแก่หน่อยจักหน่อย
เลยใส่น้ำตาลเพิ่ม
นัวแก่จังน้อยหนึ่งเนาะ
เอาเอามาในหมันนะมา
มันบ่มีหม
มักนัวหน่อยใส่หน่อยมักนัวหลายใส่
โฉ
เข้มไป
หลายพ่อแม่พี่น้องเอาตามที่
มาเขือเอิกนี่เด้ชม
มามาเกลือน่ะสิปาด
ต้องการ
นี่
พ่อเราบ่ต้องใส่ลายนะ
เอาเผาก่อนเผาก่อนเอาตัวน่ะเอาเขา
กินนัวกลางๆดอกพอดี
เอามาใส่นะแม่นะนะมะเขือนะเอามาลงเอาเครื่องปรุงมาลง
เอาเอามาหุงนะ เอายุบเอาเจ้านะเจ๊
โอ้ไก่แผดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไก่แผดพ่อใหญ่ล่ำ
ยุบเอายุบเอา เอาออกสากนะ
นะอย่าเล่น
สากก็ครึ่ง
อย่าเข้า
ไม้
นึง
ได้ลูก
นะมันสิทับกันนะนะ มึงดูของโบแม่นเล็กตะปูบ่แกเดอยู่นะ
กำลังตอนลงลูก
บ่
กำลังลงลูก
เอามาพี่เบิ่งดูหาเจม
มา ถ่าย
เอามาเบิ่งโบแม่นเล็กตะปูติกเดเอามาโอ้ยนั่นแล้ว
นี่นี่
ว่าสิเก็บไปขายอยู่
ทุสิเหยียบขวดนี่ละตายโลก
กำเลยอันซ้ำกำหานะ
คุณยันอยากสากคำเบื่อเด้อ
กำละพันละพัน
อ้าวตามบาดินาน
อ่ะลงมือแล้ว
กำลังลงมือ
ลงมือเลยนะ
ลงมือเอาเลย
เออเออ
ยันบ่พอจะประเดกเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเลยมาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยหอมหอยหอย
บ่พ่อก็ใส่อีก
เอาดู
น่ะแน่น
ยังบ่พอประเดกอยู่ตัวนี้
เออบ่พอประเดกแน่นอะตัดตัด
เด้ไปแดกอยู่พื้นมันโผล่โผล่
มันขึ้นมาเบิดเลยเด้หามันบ่ได้มีซะ
โผล่โอ้ยมันสีน้ำลาย
นั่งมาแต่ใส่
เสียงน้ำจวกจวก
เจ๊พ่อก่อน อืม
อ่าหอมหอม
หอมหอยหอย มีปลาดอกตอนใส่ปลาแดกตอนนะ
หอมหอยหอย
กินหอมหอยหอยเป็นตะ
พ่อพี่น้อง
เอาจับมันหง
แซ่บไปเลย
จักให้ชิมในเด้อจักน้อยเผื่อมันกินได้
สากกระสากไม่ยุ่งเฮ็ดครึ่งนึง
อืม
โอ้ยแต่สิไม่
อยู่
เอา
ยุ่งอีกอย่างป้าสิบ่จักไม่ยุ่ง
อืม เพิ่นมักสาด
มายุ่งมายุ่งคอยนี่เอามา
ไม่ยุ่ง
เออ
เพิ่นมักสาก
มายุ่งเอามาแต่คุณแต่ไปตัดอ้อยพุ่นแล้ว
อืมข่อยก็ยังมาเฮ็ดดำเกี่ยว
นะไม่ดูไม่ดูไม่ยุ่งมันก็ดำปิดปีเหรอวะ
กระดำนั่นแหละนี่นะ
มันหลายปีแล้วเนาะ
อืมหลายปีมันก็ดำอยู่ซะ
<laughs> มันสิ
เออเห็นสากแล้วเพิ่นติดใจ
ซิมด้วยล่ะ
เอามาให้แม่ช่วยนะให้บอกว่าตักให้แม่
มายุ่งอีกบ่
อ่
เป็นไง
เอา
าเสือผักหัว
ตักให้ชิมเลย
จี้มึงดูเจ้
ตักให้แม่จังหน่อย
ชิมแล้วชิมแล้วเจ๊ชิมแล้ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกันในบัดนี้ตำหมักหุ่งสีมือเจ็บหนวด
ไก่กับพ่อไก่ แซ่บแซ่บแซ่บจังสิ
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
ทั้งเมืองนอกและเมืองหน้าภายในประเทศและก็ต่างประเทศ ทั้งสปปลาวพร้อมและกะ
ข้าวเหนียวคุย
พี่น้องทั้งต่างประเทศมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันมาเนี่ย
อืม
กินตำมะฮุงบ่มีอาหารแก้มมา
แซ่บได้
กิน
ฝีมือเจ
เอามือ
ตำสมกิน
เอง
เอามืออยู่
ตำสมกินตำสม
มีผักเกษตรเนี่ย
แซ่บได้
น้ำผักเกษตรให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืมผักเกษตร
เจนวด
เนี่ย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 
มันหน่อยพวก
มีแต่หยอดมัน
หลาย
โอ้ยคำมันน่ะคือเป็นยังลูก
คุยตำหมักหุ่งว่าขากหลายพอนะเว้ย
โอ้
คันต้องการกะ มาเอาเด้อผักเกษตรสิพากไปหาย
กินเบิดน่ะ ติดต่อมาได้
ผากไปทางไหนได้บัดนี้
บ่อึดผักเกษตรนะ
จ้ะ
ติดต่อมาได้ เจหนวดเพิ่นสิส่งผักเกษตรไปให้
เพิ่นจิเพิ่นจะเป็นคนบริการวะ
โอ้ยกูข้างไก่เท่านี้เด้
พอแล้วพอแล้ว กินอยู่เที่ยงหายเที่ยงหน้านี่แหละตูบหน่อย เย็นดี
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินมันนี่มันเที่ยงล่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วเกิดไฟเกิดน้ำร่วงเกิดเจ้าหลังบ่ เฮ้ยเกิดไฟทำผิด เกิดไฟ
รับมือออกกันขอบคุณเนาะ บ่มีโทรศัพท์
เก็บมา โอ้กินหมู
เจ้าก็โทรไปให้เบอร์เบอร์เดิม
เอาในโทรศัพท์อืม
เท
เบอร์หานำเอา
เบอร์เอาน้ำไผ่
เบอร์น้องเตยก็ยังผิดเบอร์ มันถึงหลบเบอร์
แซ่บแซ่บฮะ
โทรเอาน้ำไผ่
ขอบคุณนะ ไว้ซื้อมาแล้วก็โทรหมูกินด้วย
เอามาไว้ที่แกงไปหยัง
เอามาคุยกับตำบักหุ่งเนาะ
หยังชงเปียกจะบ่นั่น
จำหู
บ่ อย่าถ่ายแล้วเดี๋ยว
โอ้แซ่บเลยใจหน่อย
ไม่อยาก มันคือบ่ปากกัน
แซ่บแซ่บ
กินกินกิน
แซ่บแซ่บ
มาเด้อมือกล้องเอ้ย
อ่ะเอาไปหยังมันสิถึง
มือ
มา
น้ำชง
กล้อง
จังหน่อยลงมือก่อน
ขี้เดียดไปนี่นะ กินน้ำลัง
มือกล้องสงสัยสิลากถ่ายถ้วยเป่าเด้อมือกล้องนี่
มา น้ำขี้เดียดนะมาไหม
อืม
สบายดี
แซ่บได้เนาะลายพี่น้องเกลี้ยงเลยมันเนี่ย
แล้วก็จะจบเลยได้สำนะ
นู่นนี่นู่นนี่
แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจนเบิด
ผักเกษตรยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยกินเบิดแต่มะฮุง
เรือแต่
อืม
แซ่บหลายเจตำมันนี่
มะฮุงก็พอดีเบิดเหลือหน่วยเดียวสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
สีมือเจหนวดแซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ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 จ้ำหัวหน้ามัน
โหน คลิปหน้าเจอกัน
ฝากติดตามคลิปต่อไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ว้ายเพชร
จบเพลงไปสำนี้ ขออำลา สบายดี
สำหรับคลิปนี้ขอลาพาจากน้องพ่อพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด
เพราะว่าเจหนวดกับมือเราบ่ว่างเราเลยบ่ได้ยก้
อ สำหรับคลิปนี้สบายดี เจยังแสบอยู่
ฝากติดตามตอนต่อไป
จกเอาจกเอา กิน